ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พบกับทางบ้านมนตานะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของพุทธคุณในเรื่องของแร่เขาเขาคึมนะครับ วันนี้เราก็ได้อยู่กับครอบครัวของพันแช่มนะครับ ก็คือมีปู่แช่มนะครับ แล้วก็คุณใบเงินแล้วก็คุณอ้อนะครับ ซึ่งครอบครัวนี้เนี่ยได้อยู่กับแร่เขาคึมมานานกว่าสาม สามสิบปีนะครับ อยู่กันอยู่กันเรียกว่าอยู่กันชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับแร่เขาคึม แล้วก็ความรอบรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องเขาเขาคึมเนี่ยนะครับ เป็นที่ยอมรับขนาดเมื่อกี้เราไปคุยกับหลวงหลวงตาอ่อยเนี่ย หลวงตาอ่อยยังยังต้องมาศึกษากับปู่แช่มเลยนะครับ อันนี้ก็จะคุยในเรื่องของการนำนะครับ แร่เขาคึมที่เป็นลักษณะก้อนอย่างเงี้ยนะครับ มาแปรรูปนะครับ มาเจียในเรื่องของการใส่กรอบในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือการทำในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระสมเด็จนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ หรือเป็นในเรื่องของหลวงปู่ทวดนะครับ หรือเป็นในเรื่องของพระพระคุณแผนก็ดีเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนถามนะครับพ่อปู่คำคึมหรือปู่แช่มนะครับ ว่าพุทธคุณในการที่เรานำแร่คำคึมมาแกะเป็นเครื่องรางของขลังเนี่ย พุทธคุณเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างไปแต่ไปในเรื่องของรูปแบบใช่ไหมครับ
ครับครับคือพ่อขุนมันก็นั่นหมดแหละดีเรื่องว่าหลวงตาอ่อยเขาบอกกันแหละคือสรรพคุณที่ป้องกันอะไรได้ทุกอย่างอ่ะ
ครับ
มันป้องกันทั้งหมด
ครับ
ก็บางทีไปทางไกลเนี่ยมีแร่ธาตุความภูมิรูปอันนี้ไปเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันก็สบายใจกันแหละ
ครับ
บางทีรถลาคว่ำมั่งอะไรก็ยังอยู่เฉยนะ
ครับ
อ่าก็โดนกับตัวเองกันมาหลายคนแล้วล่ะ
ครับ
อืมทุกคน
ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่า เอ่อ การแกะรูปแบบของเครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับ ของที่แกะจากแร่คำคึมเนี่ย เราแกะรูปแบบไหน พุทธคุณก็จะไปตาม ตามนั้นนะครับ
ตรงนั้นตรงนั้นได้
ค่ะ
อันนี้ก็จะถามคุณอ้อกับคุณใบเงินเหมือนกันว่า
อ่า
ตั้งแต่เรา เราแกะในเรื่องของเครื่องรางของขลังของแร่คำคึมเนี่ย เจอเหตุการณ์แปลกๆไหม อย่างคุณใบเงินเนี่ย เขาแกะในเรื่องของหน้าเสือที่เป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
เวลาเขาตัดนะครับ ตัดจากก้อนแล้วมาแกะแบบเนี้ย บางทีใบตัดหัก บางทีใบ
ใช่
ใช
ตัดโดน่ โดนมือ
ใช่
ใช่ค่ะ
ทำให้เกิดบาดแผลนะครับ
ใช่
ใช่
คือแกะในเรื่องของพระหรืออะไรเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเจอ
แต่แกะในเรื่องของพยัคฆ์เนี่ยมันเหมือนจะต้องเสียเลือดอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
บางครั้งถ้าเราไม่ระวังนี่ถึงถึงขั้นเสียเลือดเลยนะครับ
ใช่
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันมันเป็นอีกหนึ่งในเรื่องของอาถรรพ์ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
คุณอ้อเคยเคยเจอลักษณะแบบนี้ไหม
หนูก็เคยบางทีก็บางทีถ้าเราจะตัดแร่อะไรเงี้ยเราจะแกะอะไรบางทีต้องบอกนะแต่ส่วนมากอะหนูอะไม่ค่อยถนัดเรื่องแกะ
อืม
หนูจะเป็นถนัดเรื่องเครื่องประดับ
อืม
เจียพวกเครื่องประดับอะถ้าเครื่องแกะก็คือต้องน้องไงน้องคือน้องสาวจะถนัดเรื่องการแกะสลักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่หนูไม่ค่อยถนัดไงก็เลย
แต่เรื่องเครื่องประดับก็ไม่ค่อยเจอในเรื่องของอาถรรพ์ใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้เจอนะ
ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเจอนะ
แต่แกะนี่มันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่เพราะงานแกะน่ะแต่ถ้าตัดอะเพราะว่าเราก็ต้องตัดอยู่แล้วอันนั้นก็โดน
ใช่แกะ เจอจริง ๆ
ครับ
ถ้าเราไม่บอกเขาหรือว่าบางทีอะก่อนที่เราจะตัดบางทีหนูก็ต้องยกมือบอกก่อนบอกปู่บอกอะไรเงี้ยว่าขออนุญาตนะหนูจะทำงานจะเอามาตัดเอามาเจียอะไรเงี้ยแล้วขออย่าให้มี
ใช่ ใช่ โทษ
เออมีโทษมีอะไรต่อลูกหลานอะไรเงี้ยเพราะลูกหลานจะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ต้องเอาไปไปทำมาหากินไปช่วยเหลือครอบครัวอะไรเงี้ยเราต้องบอกไงถ้าไม่บอกก็โดน
เลี้ยงครอบครัว ต้องบอก
ครับ
ก่อนเขา
โดนแหละ
ไม่บอกเอ่อไม่บอกแกะไปก็ปวดหัวเขาเปล่า
ใช่
ใช่
คนแกะก็ปวดหัว
ก่อน
ปวดหัวน้ำตาไหล
ก่อนก่อนที่หนูจะ
ทำไม่ได้
หนูเคยแกะปูอยู่ครั้งแรกเลยที่ว่าพ่อพ่อเขาเราก็อยากแกะเป็นก็แกะอยู่หนหนึ่งพอแกะเข้าไปแล้วเราตอนนั้นเรายังไม่ได้บอกแล้วเรายังไม่ได้มีพานครูแกะไม่ได้คิดไม่ออกปวดหัวอยู่งั้นแหละตอนนี้พอพ่อเขาบอกว่าต้องมีพานครูต้องบอกบอกเล่าเขาให้ดีอะไรให้ดีตอนนี้พอเราก็เลยทำขั้นห้าขึ้นมา
อืม อืม ครับ
พานครูคือทำขั้นห้ามาแล้วเราก็บอกก็คือยกขึ้นหัวแล้วก็บอกครูบาอาจารย์บอกพ่อปู่นั่นแหละหนูก็แกะเป็นแต่แกะไม่ค่อยสวยหรอกแต่แกะได้แล้วก็ไม่ปวดหัวแล้วก็คือว่าหัวเราก็จะมองออกเลยอะว่า
ครับ อืม อืม เราควรจะทำยังไง
ใช่ว่าเราจะแกะยังไงหินก้อนนี้เราแกะแบบไหนก็คือว่าหัวสมองเรามันแล่นไปเองเงี้ย
ใช่
คือคือเรื่องเรื่องพวกนี้นะครับ ถ้าคนไม่ได้สัมผัสเนี่ย ก็จะไม่ไม่รู้
จะไม่รู้
จะไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่
นะครับ เราคิดไปเองหรือ
ใช่
ไม่ไม่
เปล่า
ใช่
ไม่รู้หรอก
เรื่องเนี้ย
แต่ถ้าเกิดคนที่อยู่ในสายแร่จริงๆเหมือนพวกเราเนี่ย ก็จะทราบดีว่าไอ้ของเหล่านี้มันมีอาถรรพ์นะ
ใช่ใช่มีจริงเลยแหละ
ใช่มี มีจริง
ยิ่งบางคนเนี่ย ถ้าแกะแล้วก็ไปลบหลู่เนี่ย ยิ่งแย่ใหญ่เลย
ใช
ใช่
่
ตรงนี้นะ
ก็อย่างพ่อเนี่ยพ่อเคยแกะจระเข้ทางวัดเขาให้พ่อมาแกะพ่อแกะคือว่าพ่อยังไม่ได้บอกไงพ่อก็ตัดได้ก็คือตัดเลยอะไร
อืม
ตอนนั้นก็โดน
เลยเขาโดนตัดผ่าตรงนี้เลยอะ
อืม
แล้วก็โดนฆ่านี่
แล้วก็โดนขาเขาผ่ามือเลยอะพ่ออะ
เนี่ยโดน
อืม
แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเกิดจากการที่ว่าไม่ไม่ขอเขามาหรือว่าขอเขาก่อนแล้วก็มาแกะ
แค่เป็นยังอยู่เลย
อืม
แกะเป็นรูปจระเข้อะจ้ะหนูก็บอกเออเป็นจริงหนูก็โดน
ถ้าเราจะแกะ แกะอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่งเราต้องขอเขาก่อนไงว่า
ไม่
ใช่
เขาจะอนุญาตให้เราแกะไหมอะไรเงี้ย
ใช่ถ้าไม่งั้นก็เจอเจอดีเหมือนกัน
ก็ <laughs> ก็จะมีอุบัติเหตุกับตัวเองด้วย
ค่ะหนูก็เจอ
แต่ว่า
อะไรเงี้ย
แกะอื่นแล้วแกะได้หมด
แต่ห้ามแกะปลัดขิก
แกะประหลัดขิกแกะไม่ได้เลย
แกะไม่ได้เลย
คือ อันนี้เนี่ย
คือทำไมมันก็ของดีนะเขาก็ว่าดี
ใช่
ต้องดี
มีคนถามผมตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามาศึกษาในเรื่องของแร่ขำคึมใหม่ๆเนี่ยคำถามแรกเลยว่าแร่ขำคึมเนี่ยแกะปรกิตได้ไหม
ค่ะ
ไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้
ผมบอกเลยว่า
มีคนเอาไปแกะเนาะ
ไม่ได้
คือจริงๆอ่ะแกะ
นี่
ตายไปแล้วไงไม่รู้
แกะได้ แต่ไม่สมควรที่จะแกะ
ตายหมด
ใช่
แกะได้แต่ไม่แกะ
ใช่เพราะว่า
อย่าหลีกเลี่ยงแกะเป็นลูกปืนลูกกระสุน
อ่า
ยังดี
ปืนยังดี
อย่างนั้นดี
กว่า
กว่า
กว่าค่ะ
ถ้าอย่างนี้ได้
จะเป็นเขี้ยวอย่างเงี้ยดี
เนี่ยครับ ก็
ได้
เคี่ยว
กว่า
หมด
เป็น
อันนี้คือเป็นเป็นคำตอบนะครับว่าบางอย่างเนี่ยแร่ขำคึมเนี่ยไม่สมควรจะแกะนะครับ
กระตุ้นดีกว่า
หรือเป็นแกะเป็นในเรื่องของพระงั่งก็ไม่มีใครใครแกะนะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่มาไม่มี
พระงั่งอีเปอร์อะไรเงี้ยไม่มีใครแกะจากแร่ขำ
ไม่มีค่ะ
ถ้าแกะได้ก็
คึมเลย
ไม่มี
คือคือคนที่แกะพวกนี้เนี่ยโดยมากนะครับ
ก็ คงจะ
จะมีอันอันเป็นไปทุกคนเลย
ใช่ค่ะ
ใช
นะครับ
่มีโทษแก่ตัวเอง
ทั้งทางตรงแล้วทางอ้อมตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยบอกฝากฝากกันไว้ว่าแร่ขำคือมาแกะได้ไหมได้ แต่ไม่อะไรที่สมควรแกะ
แต่ไม่สมควร
ใช่ อะไรที่ไม่สมควรแกะอย่าแกะ
แต่ก็ไม่สมควรที่จะเอาไปทดลอง
ใช่
ใช
ยิงหรือว่า
่
ใช่
ใช้มีดฟันอะไรเงี้ยไม่สมควรเลยนี่บอกตรง
คือจริงๆของดีเนี่ย
ใช่
ไม่จำเป็นต้องทดลอง
ไม่ต้องการลอง
ใช่ ไม่จำเป็น
ไม่ต้อง
ใช่ครับ
ที่ต้องทดลองค่ะ
เอาไว้ให้เราถึง
ถึงเวลา
ถามว่า
ยามยามคับขันนะเขาจะช่วยเราเอง
ใช่ ยามก็ ใช่ ถึง
ถึง
ใช่ค่ะ
เวลาเรารับขันเนี่ย
แคล้วคลาด
ถูกฮะ
แต่เรื่องดูดพิษแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยแน่นอนอันนี้
ใช่
ใช่แคล้วคลาดนี่แน่นอน
คือเราโดนกับตัวเอง แล้วก็แคล้วคลาด
คราวเนี้ย
นั่นแหละ
จะกำลังจะบอกว่าแร่ขำคึมเนี่ย จะมีหลายแบบหลายหน้า
ค่ะ
นะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับ ก็จะสอบถามว่าอย่างเครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับ ที่เราแกะเนี่ยมันมันจะมีแร่ขำคึมมีไพดำอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
สามารถแกะได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราปัดแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นสีดำหมดเลย
ใช่
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อท้องปลาไหล ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย
ใช่
ใช่
พอปัดออกมาจะเป็นสีด
จะเป็นสีดำหมด
ใช่
ำดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นสีดำแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ พุทธคุณเขาก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิมค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าพอปัดปุ๊บสีเขาจะกลืน
เขาเปลี่ยน ลักษณะของเขาเอง
ใช
เท่านั้น่เองนะครับนี่ก็คือสิ่ง
แต่พุทธคุณเท่าเดิม
สิ่งที่เราเรากำลังจะบอกกันนะครับ คราวนี้ก็มีคำถามเนี่ยในเรื่องของ เขาคึมนะครับ ในเรื่องของเขาเขาเรียกว่าแร่ปูดนะครับ แร่ปูดเนี่ยมีคนถามกันมาในผมก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้จะดูง่าย
อืม
ค่ะ
ถ้าเราเห็นเนี่ยก็จะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนที่นูนนะครับ ก็เป็น
ใช่
ใช่
ลักษณะปูด
นูนใส่
อันเนี้ยเขาเขาจะเรียกแร่ปูด อันนี้ดูกันกันดีๆนะครับ
อืม
แล้ว ถามว่าอย่างน้ำหนึ่งน้ำสองดูยังไง นะครับ น้ำน้ำหนึ่งเนี่ย
อืม
ถ้าเราดูง่ายๆเลยนะเขาก็จะเป็นเนื้อแร่เหล็กไหลในทั้งอัน
อืม
ไม่ว่าคุณจะพลิกด้านไหนก็ตามเนี่ย เขาก็จะเป็นในเรื่องของน้ำหนึ่ง
ใช่
บางคนก็จะเรียกเนื้อร้อย
อืม
นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำสองเนี่ย ด้านหลังจะเป็นหิน นะครับ อันนี้คือแบบวิธีการการดูแบบง่าย ๆเลยนะครับ ที่คนคนสายมูเราเนี่ย สามารถที่จะดูได้ด้วยตัวเองนะครับ บางอย่างเนี่ยคุณไปตามวัดตามสำนักต่างๆ เนี่ยเขาก็จะไม่บอกคุณตรงนี้ เนื่องจากเวลาเขาขายเนี่ยเขาจะได้ขายในลักษณะภาพรวมไม่ต้องอธิบาย นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราเองเนี่ย ที่เราเข้ามาสอหาเองเนี่ยว่าเราต้องการแบบไหน วิธีที่เราจะดูแล้วเราตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเนี่ย เราก็ดูในลักษณะลักษณะที่ผมบอกเนี่ยนะครับ ก็คือเราก็สามารถที่จะแยกชนิดของ เหล็กไหลได้นะครับคุณอ้อ
ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็เลยบอกว่า มันเป็นเขาเรียกว่า สิ่งที่เราศึกษาได้เองนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
เราต้องสัมผัสด้วยตัวเองถึงจะรู้
ใช่ อย่างเงี้ยผมก็ยังผมก็ดีใจนะที่เราเห็นยังยังเห็นภาพที่เป็นรูปหล่อ แล้วก็นั่งอยู่บน ลังแร่เขาคึม ซึ่งนับวันเนี่ย ที่เราเห็นเล็กๆอย่างเงี้ย ต่อไปมันก็จะหายากละ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่มี
นะโอ้ยากแล้ว
นับวันเนี่ย
มันก็
ผมบอกเลยว่าเนี่ยอย่างพ่อปู่เนี่ยนะฮะ
อืม
เขาเขาเขาคึมเนี่ยนะครับ
เนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเกิดเรามีแร่เขาคึมเนี่ย องค์พ่อปู่เนี่ยเขาคือไม่ว่าจะเป็นแบบห้อยคอหรือแบบตั้งบูชาเป็นสิ่งสิ่งที่สำคัญที่เราควรมี
ใช่
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเราเอาแร่ของท่านมา
ใช่
แล้วเอาเอาท่านมาบูชาด้วย ผมเชื่อว่าจะเสริมในเรื่องของสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามา
ใช่ค่ะ
นะครับ แร่เขาคือมีอะไรที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้นะครับ จะมีอะไรที่มันลึกๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะทยอย บอกว่าเวลาเราเข้ามาที่เขาคึมเอง หรือเราศึกษาในเรื่องของแร่เขาคึมเนี่ย วิธีการดูนะครับ วิธีการที่เราจะแยกของชนิดของแร่เขาคึมเนี่ยเราทำอย่างไร คอยติดตามในช่องเจ้าพระยาชาแนลนะครับ สิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ย คุณ ไม่มีใครก็บอกคุณหรอกนะครับ แต่ทางช่องเจ้าเจ้า
ใช่
พูดอีกอย่าง
เจ้าพระยาเราจะมาบอก
อยากจะพูดอีก
ในเรื่องเหล่านี้ นะครับ
อยากจะพูดอีกอย่าง
ครับเชิญฮะ
ค่ะพูดเลยค่ะ
พูด อยากจะบอกว่าถ้าคนไหนไม่ศรัทธา
ก็อย่าไป
ก็อย่าเอาไปแล้วก็อย่ามาห้าว่า
ครับ
แร่ข้าวคืมของเราอ่ะเป็นหินหรือเป็นลูกรังอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
เป็น ลูกหลัก
เพราะหนูได้ข่าวมาว่าเอาไปพูดว่าเป็นลูกลังว่าเราเอาลูกลังมาทำเงี้ยมันไม่ใช่นะ
ใช่
ถ้าไม่ศรัทธาก็อย่าพูด
คือ คือตรงนี้นะก็ต้องบอกเลยว่า เราเองเนี่ย ขึ้นไปหาบนเขาเนี่ยเรามีแค่จอบมีแค่เสียมมีแค่
ใช่
ใช่ค่ะ
บุ้งกี่เนี่ยการที่เราจะได้ก้อนใหญ่ๆเนี่ยอย่างเต็มที่เลยอย่างนี้ก็เต็มกลืนละ
ใช่ นี่ก็ถือว่า ใหญ่
นี่ก็ใหญ่แล้ว
ถือว่าใหญ่แล้ว แล้วอีกอย่างเนี่ยที่ผมกำลังจะบอกหลายๆท่านนะครับ ถ้าจะไปเปรียบเทียบกับบางสถานที่ที่เขามีแบบก้อนใหญ่ๆเลยอันนั้นเนี่ยเขาเขาเรียกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของนายทุนที่
ใช
ใช่เขา
่
ที่ไปกว้านสิ่งพวกนี้มาแล้วมาเก็บเอาไว้
เขา มีทุนไงเขาก็เลย
เขา
เก็บ
ซื้อ
ก็เลย
เอาไว้
ก้อนใหญ่ได้
สามารถที่จะหาในเรื่องของก้อนใหญ่ๆได้
เขาเก็บเอาไว้ได้ไง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของชาวบ้านแบบพวกพวกเราเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมบอกเลยว่ายาก
ใช
มันไม่มีแล้ว
นะครั่บ แม้กระทั่งบางคนที่เขาหาได้เขาก็จะไปขายให้กับสถานที่เหล่านั้นนะครับ ก็เหมือนกับ เรื่องของพระธาตุสามร้อยยอดเหมือนกันที่ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนเนี่ยต่อไปก็คนที่จะหาแถวนั้นก็ยากนะครับก็จะไม่มีเหมือนกัน
ค่ะ
มันก็เริ่มหายากขึ้นทุกวันแล้วแหละ
นะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าเหมือนที่คุณอ้อบอกอะถ้าไม่ศรัทธาก็อย่าเอาไป
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ผมเชื่อเชื่อเลยว่าครอบครัวของพันแช่มนะครับโดยเฉพาะคุณไปเงินคุณอ้อเนี่ยเขาทำแร่เขาบุญคืนมาทั้งชีวิตเนี่ย
ไม่ต้อง
ผมเชื่อว่าเขาจะพยายามคัดสรรในเรื่องของสิ่งดีๆเนี่ยให้กับคนที่บูชา
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าใครได้ไปนะครับเขาก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของคนที่เอาไปเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่เขามุ่งหวังกัน
ค่ะ
ซึ่งเขาไม่ได้มองในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของตัวเงินในการตอบแทน
ค่ะ
นะครับยิ่งสถานการณ์โควิดมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าแย่
แย่ค่ะ
นะครับ
อืม
บางอย่างเนี่ยเขา พูดง่ายๆนะครับค่าแรงเขายังไม่ได้เลย
ใช
นะครั่บแต่เขาก็จำเป็นที่
ใช่ ต้องทำ
จะต้องขายในเรื่องของหรือให้บูชาในเรื่องของเครื่องรางของขลังเข้าไป
เพราะเราก็ต้องเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวอีกไง
เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย ใช่เขาต้องเลี้ยงที่เลี้ยงครอบครัวเขาอันนี้ต้องบอกขอบอกกับท่านท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่มันจะไม่เหมือนบางประเภทที่เอาของปลอมมาแล้วมาเลียนแบบไอ้พวกนี้น่ารังเกียจ นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยไม่สนับสนุนแล้วก็ จะไม่อยากจะพูดถึงในเรื่องของพวกนี้เลยซึ่งถ้าถ้าเทียบเปรียบเทียบกับคนที่เขาทำในเรื่องของของแท้เนี่ย นะครับ จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมบ้านมันตาแล้วก็ช่องเจ้าพระยาชาแนลเนี่ยนะครับพอเราจะให้ความรู้ หรือให้ในเรื่องของอะไรก็ตามเนี่ยเรามักจะต้องเลือก เลือกตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะอย่างผมได้คุยกับเจ้าของช่องนะครับคุณชาติ นะครับก็บอกว่าเราไปเนี่ยในเรื่องของวัดหรือสถานที่ต่างๆเราก็ไม่เคยได้ได้รับในสิ่งพวกนี้เลยนะเพราะเราไม่เอา นะครับ อันนี้จะเรียนถามพ่อเหมือนกันนะครับพันแช่มนะครับว่า ตั้งแต่เรานำไอ้แร่เขาอึมครึมลงมาเนี่ยนะครับ พ่อเชื่อไหมครับว่าแร่เขาอึมครึมจะช่วยให้กับคนคนบูชาที่เอาแร่เขาอึมครึมไปเนี่ยพบแต่สิ่งสิ่งดี
ดีๆอย่างนั้นแหละ
เชื่อ
ๆใช่ไหม
ที่
ถ้าเข้า
ครับ
เอาไป
ศรัทธา
ถ้าศรัทธา
ต้องมีความศรัทธา
ใช่ ต้องมีความศรัทธา
นะครับ
มีใจที่
โอ้ยว่าถ้าไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องเอาไป
ที่ศรัทธา
ถ้าศรัทธาก็เอาไป
ถึงเขาถึงจะช่วย แต่ถ้าไม่ศรัทธาเอาเข้าไปทิ้งเอาไปเหน็บคันฝ้าอะไรไว้เงี้ย เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราหรอก
ก็ไม่มีผล
ก็เหมือนว่าเขาจะคิดว่าเขาเป็นแค่ก้อนหินธรรมดาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ก็คงจะไม่ได้ช่วยอะไร
คือถ้าเราคิดว่าแร่เขาอึมครึมคือก้อนหินธรรมดาเขาก็คือก้อนหินธรรมดา
ใช่
ใช่
ถ้าเอาไปแล้วเราศรัทธาเรามั่นใจว่า
ซึ่งซึ่งจะไม่ช่วยเรา ว่าเขาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่า
ใช่
เขาก็จะเป็นเป็นในเรื่องของสิ่ง
นั่นแหละ เป็นความเชื่ออีกอะมันคือก็คือความเชื่อส่วน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มาความเชื่อ
บุคคล
ความเชื่อและความศรัทธา
ส่วนบุคคลค่ะ
อ่า
นะครับจึงทำ
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ได้
ที่ผมบอกอย่างเงี้ยครับ
บังคับให้ใครมาเชื่อ
แร่เขาอึมครึมเนี่ยจะเป็นในเรื่องของพลังธรรมชาตินะครับซึ่งเขามีพุทธคุณพลังพุทธคุณอยู่ในตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
และถ้าเกิดเรามีความศรัทธาเนี่ยปาฏิหาริย์ของแร่เขาอึมครึมย่อมเกิด ไม่ว่าคุณจะบูชารูปแบบไหนก็ตาม
ใช่
ค่ะ
จะบังเกิดผลกับคุณทั้งนั้นนะครับ สิ่งนี้ก็ได้ฝากฝากกัน มีอะไรจะเสริมไหมครับ
ค่ะ
คุณอ้อคุณเบงเงินให้ท่านผู้ชม
ก็ ไม่มีค่ะก็
ก็แค่นี้แหละ
ค่ะไม่มีค่ะ
ครับ ไม่มีถ้าอย่างนั้นก็จะขอสรุปนิด
ก็
มีก็พูดหมดแล้ว
นึงนะครับว่าถ้าเกิด
อีกนิดหน่อยก็
ครับ เชิญฮะ
ที่บ้าน ทุกอย่างไปหาบ้านมนตรีก็แล้วกัน
มนตา
หมอนตา
เออมนตาแม่
คือกำลัง
มนตรี
ก็จะที
กำลังกำลังจะบอกว่าถ้าเราได้มาเขาอึมครึมนะครับ
มนตา
ก็แนะนำมาที่ครอบครัวนะครับ ของพันแช่มก็จะมีบ้านคุณใบเงินและคุณอ้อนะครับ แต่ถ้าเราไม่สะดวกก็บูชาผ่านทางบ้านทางบ้านมุนตาได้
แล้วบ้าน
ค่ะ
นะครับ
มนตา
แต่ถ้าเกิดท่านใดอยากจะศึกษาในเรื่องอะไรที่ลึกๆเนี่ยทักไปที่เพจก็ได้ ถ้าผมผมจะ พอมีเวลาเนี่ยผมก็จะตอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ